สวัสดีจ้า เม้ามอยกับป้ารองนะคะสุรินทร์เมืองสร้างสร้างไงผ้าไหมงาม <laughs> มาอยู่กรุงจากแดนทุ่งลุยลา อย่าภูมิบ้านเดิมถิ่นเกิดไกลบ่มีภัยจากจรกลางคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ <laughs> โอ้ยมวน <laughs> มวนอยากร้องเพลง เล่าร้องเพลงว่าเด้อกินตำบักฮุง เลยหาหมอลำมาฟังมีปลาตัวใหญ่นำเด้อมันนี่ปลาตัวเบิ่งปลาอุ้ย
ทำไมป๊าป๊าใช้ของย่า
แกมแบ่งกันนะ
ตัวซ้ำ ตัวซ้ำหนาเขาเนี่ย <laughs> ปลาทูทอดเอง
ใช่
นี่สิบอกอีหยังเขาตำบักฮุงเองมื้อเนี่ยบักฮุงเขาก็ตำเองปลาทูเขาก็ทอดเอง
ปลามาแชม
ผักเต็มถาดมาเด้อกินนำกัน <laughs> มื้อหลังเขาสิตำให้เบิ่งใส่ปลาแดกปลาหน่อยใส่ปลาหน่อยใส่ปลาแดกใส่ปลาแดกใส่บักพริกใส่ตำบักพริกใส่อัน หยังอ่ากระเทียม แล้วก็ใส่ หน่วยอันนั้นนะหน่วยอันนี้แม่หน่วย ประกอบเออแล้วก็ใส่บักเขือเทศเขาก็ตำเอง <laughs> เอาตำเองเขาก็กินเองอืม คนนะ มีผักหลายหลายมันเนี่ย อืมกินน้ำผักเนาะ อืม มันแสบตัว มีเพลงให้ฟังนำ <laughs> ฟังไปเด้ออืม
ริมเส้นอยู่ ดูชิ้นไม่มีอะไร
คิดฮอดบ้านไผกะลาเด้ พ่อแม่พี่น้องมากินตำบักหุ่งนำกันเด้อว่าจะแม่นมันม่วน คักขนาดอืมเอาใส่เข้าไปน้ำนี่ นี่คำใหญ่ๆ <laughs> พูดเนาะ อืม เขาก็หลานเขาก็ลูก <laughs> อืม เอาว่าจำซื้อมันได้เขาว่าผักอีหยังเนาะบ้านไทยก็ว่าผักไผ่คือจังไดนี่แหละอืม อืมผักลาวๆนี่เนาะ กิน อืม
นี่ลูกกิน
ม่วนบ่เพ่ง
อ่า
หาหมอลำมาจนได้
นั่นแหละ
<laughs> อยากให้ทุกคนม่วนนำเฮานะ เนาะกินไปก็คุยไปเอาลามา เอาอย่างให้แม่ทำให้อืม
แกะปลาทู
อ๋อแกะประตูให้ลูกก่อนอืมอืม ลูกเป็นบ่าวแม่ก็ยังหักลูกอยู่สั่นแหละเอาระวังก้างนะลูกอืม
ครับ
ปลาทูตัวใหญ่ใหญ่
โอ้ ตัวใหญ่
อืมตัวใหญ่แห้ง ผักอะไรก็หยิบเอานะลูก
ที่ไหนอะครับปลาทู
โอ้ตลาดบ้านเรานี่แหละ ตัวอ้วนมากแม่เห็นมันงามแม่เอามาเลย คุณเนาะตัวใหญ่ใหญ่ เนื้อมันแม่ บักโจโก้ด้วยอืม
จริงๆไดน่าชอบปลาทูนะ
เอาแกะให้ลูกกินทีละเออ
ใช่ไหมไดน่า
ร้านร้านก็มากินปลาทูอ่ะอืมเด้อตำบักหุ่ง อืม
ที่กินกับข้าวคั่วมันนั้นอ่ะ
งานปลาทูนั่น
อร่อย
ยำผักนั่นอืม
อืม
อืม รอเคี้ยวก่อนอ่ะใส่ช้อนใส่ช้อนมาให้ใส่ช้อนมา เห็นไหมคะ
เขาอย่างเดี๋ยวเขาบ่หูซื้อมันดอกมันงาม
แกยังไม่ให้หนู
เขาก็เลยซื้อมากิน
ก็ยายไปไปปานให้ในหน้าไง
อืม
อร่อย
ตำเอง ปลาแดกก็เลยหาเอาแถวนี่
อร่อยนะ
<laughs> อยู่แถวตลาดบ้านเฮานี่แหละ
ปลาทูอร่อยอะ
นี่เด้อ จ้า
งัดงัดลงมาเลย
อืม อืม งัดทั้งงัดทั้งงัดเป็นบ่
ดวงตะเวนส่องแสง
<laughs>
ระวังติดคอระวัง
ยังแต่อายแต่เศร้า
ม้วนจ้าอืม
อายลดคิดฮอดเจ้าสู้เศร้าสู้แรง
กินแล้ว ใส่ก็อัน
จักว่าเป็นจังใด
นั่นเด้อค่ะ
อยากกินแต่หน่อไม้
อืมกิน
เอามาต้มมาหมก
อ๋อเอาอีกเหรอ
มาสุปมาแกงอยากสิ
You want more?
ครับ
สวนเจ้าไปลงทงลงชา
อันนี้น้อยอ่ะมันตะหักมาหักเลย
ที่ละไปละนา
น่าชอบโอ้แต่น่าชอบแบบ
อืม
คำแพง อย่าลืมเด้อกับตาเสียมน้อยไว้ก้นไว้แทงบางนอนแหนงมันอาจสิเกิดอยู่
อ๋อ แซ่บ เนื้อแดงๆนะ อ๋อ
ลัง งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
แตงหรือไม่ เอางัด งัด เอางัดอืม
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดเอ้างัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดเอ้างัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
วางเด้ออื มม่วนน้ำกัน ปาด <laughs>
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
เมื่อนี้ไปกิน ตำบักหุ่งร้านอาหาร ร้าน ป้ารอง เม้ามอย <laughs>
ก็ย้อนว่าหากเจ้าแห้งสิให้แสดงจังได้ที่อายส่วนไปหาหนอมไม่ก็พอดีใกล้ได้แย้งหากเจ้าบ่มีภัยทอหน้าบ่ลอแต่หากหลายคันเจ้าบ่มีทางไปไปหาหน่อไม้น้ำอายแน
เด้อค่ะ คุณอะ หลายขนาดนะ อืมกินรส แซ่บบ่แซ่บก็แซ่บนำกันนี่แหละเนาะอืมตำใส่เผ็ดๆแหน่หยังแหน่ใส่ปลาแดกแซ่บๆมันก็กินได้เลยค่ะ
่ เด้อคำแพ
อืม น้ำ
ง
อืม ผักก็หลายหลาย อันนี้ผักอิหยังเนาะ จำบ่ได้ จำบ่ได้ก็ยำมันโลดเนาะอืม อืม อืม โอ้มาแล้วทู ปลาทู
อยากสิสวนเจ้าไปลงทงลงชาตื่นละไปละนาคำแพง
มีความสุขเนาะ อืมบ่ต้องออกไปข้างนอกกันนะวะ
อย่าลืมเด้อกับตาเสียมน้อยไว้ก้นไว้แทงบาง
อยู่น้ำเฮือนก็ตำกิน มีหยังก็เฮ็ดกิน
เอาอีกเหรอ
นอนแหนงมันอาจสิเกิดอยู่
เฮ้ยแต่น่าชอบว่ะ
มีป่นมีหยังก็มาตำกิน
ลัง งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
มีบักหุ่งก็มาตำกิน
อ่าปลาให้ก็ได้
งัดทั้งงัด
มื้อนี้เราเห็นบักหุ่งมันงาม
ทั้งงัด งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัด
เราก็เลยซื้อมาเลย มันก็เลยมาตำเอง
กินเส้นด้วยลูก
ทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัด
ไม่น่าชอบมากเลย
มือก็จังซี่จับบ่อยู่หึ
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
ไม่น่าชอบ
หลานมัก
ก็ย้อนว่าหากเจ้าแห้งสิให้
แกะดีๆ
ไม่ไม่ไม่
แสดงจัง
เอ้า
โอ้ยก้างก้างปิดไปแล้วนะ
ได้ที่อายส่วนไปหาหนอมไม่ก็
ไหนอ่ะ
นี่ลูกวางก้างไว้ตรงนี้แม่สอยไปแล้ว
พอดีใกล้ได้แย้งหากเจ้าบ่มีภัยทอหน้าบ่บ่รอแต่หากหลายขันเจ้ามีทางไปไปหาหน่อไม้น้ำอายแน
เป็นนี่อ่ะ ผักกระหลายมากินน้ำกันแซ่บน้ำกันนัวน้ำกัน เด้อล่ะยำอยู่บางนึงบักแตงหน่อยเฮาเนี่ย
่ เด้อคำแพง
เนี่ย
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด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 
งัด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  สวัสดีร้องเพลงให้ฟังอะเนาะแม่น
ทั้งงัดทั้งงัด
ร้องน้ำเขาอืม
ทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
เอาพ่อมวนมวนนี่นะ
ทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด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 
เอาก็ยำบัก ตำบักหุ่งมานำ อ้าว เนาะ ส่วนกินตำบักหุ่ง <laughs> มานี่ก็สิซ้ำนี่เถอะว่ามีปลาทูมีตำบักหุ่งมีผักหลายๆมันก็มีประโยชน์
You want more?
มีบักนาวมีบักเขือเทศมีหยังอยู่ในนี่ ก็บำรุงร่างกายคือกันเนาะอืมวันนี้เขาก็อยากกินตำบักหุ่งก็ได้มาเอา ให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยแซ่บบ่เอ้ยแซ่บแซ่บน้ำกันเนาะเว้นแซ่บบ่ถามลูกคน <laughs> อ้าวสุริมันไพขลาจ้า บ๊ายบาย